เฮ็ดหยังเกาะ Hi everyone everything Singapore today tonight เนาะสบายดีสบายดีมื้อนี้มาหามันนิลาพาคนดังกับคนดังมาเจอกันเนาะทุกคนมาเบิ่งว่า
มื้อนี้เจขาวมาหาไผเนาะ
คนดังน่ะเป็นไผ่แต่ทุกคนเห็นหน้าเจ๊ขาวกับนิวจิ๋วกะเขาก็พูดแหละเป็นไผ่เนาะมื้อนี้ก็มีผู้บ่าวมาอ่อยนางเลยสองคนเอามามาจับยอนเห็นว่านี
แม่น เด้ผู้บ่าว
บายดี
สเต็กนางเด้อ
สบายดี
นี่สิเอา
มือกองมือกอง
มือกล้องบอเอานึกว่ามาหามาเป็นเหยื่อมันนิลาโมเมนต์บอ
มือกอง บอกมือกองมือกอง
โมเมนต์บอเอาเฮ็ดแน่นี่บออีจิว
โอ้
เสียหน้าเสียตาได้
ฮะ เนาะ
คือว่าว่าตกลงว่าสิมาหาเป็นกิ๊กมันนิลา
เออสิเป็นเป็นผัวมันลีลาหักว่าผัวน้อยลาว
อัลโลดเนาะ โอ้ยเสียหน้าเสียตาลูกสาวปะเขาก็ไปย่างปะ
ป่ะเด้อเฮาสิพาไป
ป้าไปนี่คนดังกับคนดังเอ้าลูกสาวเวิงไปไปถามเพิ่นเพิ่นสิย่างนะ
ไปหามาลีลาว่ะ ไปหามาลีลาตอนต่อไปว่ามาลีลาสิเฮ็ดหยังอยู่เนาะอยู่เฮือนเพิ่น
ผักซองเนเด้อ
นี
Hello everything everyone มื้อนี้เฮาสิพาแม่มาลีลาว่าแม่มาลีลาสิเฮ็ดหยังอยู่
่
ตอนนี้ว่า
เออเพิ่นสิอยู่กับผู้ชายหรือบ่ถ้ามีของฝากของต้อนนางอีกใด
เพิ่นอยู่กับไผ เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะวันนี้เขาฝากของต้อนนางไปกันเลยไปเบิ่ง
ที่สำคัญก็มี FC อยู่เวียงจันทน์ฝากเงินมาให้นางหากบ่ได้ถือเงินลงมาซ้ำฉันจะเอาในใส่ให้นางยืมยืมคำหลาเนาะอุ๊ย บอกแล้วบอกคนดังกับคนดังมาเจอกันเนาะทุกคนนะเหมือนนี่ฮอดแล้วมาฮอดแล้ว เอ้ยอารมณ์ดีนี่เอ้ยฮู้มาก่อนบ่ว่าเอ้ยสิได้เงินนี่บ่
สบายดี อ๋อก็ธรรมดา
บ่เอ้ยยันว่าเอ้ยฮู้ว่าเอ้ยสิได้เงินเอ้ยเลยไปอารมณ์ดีไปก่อนเนาะ
แบบว่าเฮาก็บ่อยากบ่อยากเศร้าบ่อยากมองแบบว่าเฮายันเฮาจะเจ็บยันโชค
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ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 
บ่แม่นกับคนแบบว่ามักม่วนเนาะแบบว่าแนวใดก็แนว
นางนี้บ่มีเส้นมีสายมีตากับยายเลี้ยงควายไถนา
สังคมนั้นก็บอกเคยเข้า
สังคมนะก็บอกเคยเข้านะครับ
น้องเอาว่าเก่งอีหลีเก่งได้คุ้มเออเออเออคุ้มมันเศร้าเก่งนะได้
อืมเลิศเนาะป้า
เพราะว่า เท่าแล้วหั่นนะ
ป้าคือแต่งหน้าแต่งตาไว้แท้
บ่แบบว่า
มีเขียนขี้ไว้แล้ว แสดงว่าเห็นแล้ว
บ่
เห็นแต่ทำมาแล้วเนาะ
บ่แม่น บ่แม่นแบบว่าก็ธรรมดาแบบว่าเฮาก็อยากอยากอันแบบว่าเฮาเฒ่าแล้วเฮาก็บ่แม่นว่าสิอยากม่วนอยากมองเนาะ
แม่ยังเอาแม่ยังเบิ่งมาเบิ่ง
แม่นหยัง
เอาออกสุด
เอาช่วยกันมันมันบ่พร้อม
เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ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 
เด้อเด้อนั่งเด้อเด้อ โอ้ยก็มักม่วนกระเทยเฒ่าเนาะว่ามันสิ
อาจจะเป็นกระเทยเก่า
แม่ผัวจะไปใส่
ผัวไปใส่เขาว่า
ผัวไปใส่เลยแม่
หัวก็แบบว่าก็ธรรมดาเขาเป็นแบบที่ผู้ชายเขาก็แบบว่าเขายังหนุ่มยังน้อยเนาะเขาก็แบบไปเรื่อยๆหั่นนะเขาก็
เออ
เออ
ทำใจสบายๆหั่นนะ
เมื่อนี้เขาเขาเขาพานนั่นแล้วกันกซิมีอันนั่น เอาบเงินมาเนี่ยฮะโอ้ย
แม่นมันบ่บ่บ่แม่นเขาเห็นรถหั่นนะ
เห็นโหลดน้อยหนึ่งก็ไม่ได้ผู้บ้าว่าสิโบแมน
โอ้ยบ่แม่นมาสิ
โบแมนมาหามานิลาแน
บ่เฮาก็บ่เคยเห็น่ บ่เฮาว่าร้านเฮาหั่นนะ
ต่อเหล
บ่แม่นเฮาก็เป็นแบบซี่หั่นนะเนาะเอา
เนาะ
เอา
เขาเฮาคนโสดเนาะแม่น
แม่
เอาฟังฟังมือนี้มีข่าวดีมาบอก
บ่เนาะ
ให้เจ็ดกีตาร์เนี่ยนิดหนึ่ง
โดย เอากีตาร์บ่เป็น
เออค่อยๆค่อยๆโบแมนอันนี้ก่อน
โอ้ยเจ็บตาได้
อ่า คือสี่ลำละครที่จ้างจะไปลินมิวสิกวิดีโอ ค่าโต๊ะเท่าใดจะก็ว่าเอากับนาง เข้าใจแล้ว
เออลิ้นไปได้บ่
เล่นมิวสิกวิดีโอคือจะมีผัวความหมายคือ
โอ้ไปว่า
แนวใดนี่แหละเออไปแล้วจังสิบอกบทเพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยเนาะถ้าก็
แม่น
แม่นจ้ะ
แม
จะบอกไปมันก็บ่เป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าจะให้
่น
FC ติดตามในใน MV เพลง
แม่นแม่
แอะ
อย่ากอดพวกเขา
อยากกอดผัวเขาของลำละครน่ะนะ นี่นางเอกเด้อทุกคน นางสิไปตามหาผัวจังใดนี่มีผัวสองคนมาหายหมักอยู่บ่ฮะ
กับกับผู้บ่าวเขาก็อยากมักอยู่แหละเนาะเขาก็เบิ่งซะก่อน
เอาใส่และแค่ปลอมเบิ่ง
นี่หันกันไปว่าเขาก็ใส่เลยหันแหละเขาก็แบบว่า
เออใส่
เจ๊เจ๊มานีลาตัวจริงงามงามๆเนาะ
บ่เอาบ่เงินมานี่ให้
แบบว่า
ว่าจะเอาเงินมาให้หลายบื้ออยู่หักบ่ได้นะให้
อันเดีย แอปแล้วเอาซี่เจ๊ขาวก็สู่อีขาวบ่ได้สวย
ฮะ ไม่ส่วนอย่างกูให้มึงถ่าย YouTube เดี๋ยวกูให้มึงถ่าย TikTok ให้ถ่ายอย่างอื่นได้ให้เป็นมือกล้อง
ชอบปีใหม่เด้อ
พ้าคนดังกับคนดังมาเจอกันอีกแล้ว เอ้ยอะลูกสาวคือนิ่มแบบเนี้ย
เฮ็ดคิดเด้อ
ป้าบทสนแม่เนาะ
ใครเฮ็ดคิดคิดฮอดเบาหญ้าเด้อ
มาแล้วนะคนดังกับคนดังมาเจอกันมายังมาหาแม่ไม่ลาเฮ็ดหยัง
สบายดี มาหาคุณแม่สิคะ
โอ้ยนะ
โดยสบายด
สบายดี
โดยีโดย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 โอ้ยดีใจเลยเนาะ
อุ้ยก็ สร้างภาพเลยนะสู่สองคน
โดย บอกกะเฮาก็ดีใจอหลีแหละ
เออ
คนสวยมันก็ต้องอยู่กับคนสว่ย
กะ แม น และไปว่า
เจียว
ก็ต้องคนมีเสน่ห์ก็ต้องอยู่นะคนมีเสน่ห์เพิ่นคืออี
นั่นเลย
เจียวกูอยากหากออกเด้
ขาว อย่าหักออกห้างกูสิเล่า
โอ๊ย อันยังมาสวย
ขี่ไล่
อี
ชูต้องคนออกมาเลย
ก็ให้ปิ้ง
ขาว
สวย
แต่ปิ้งไก่
เออ มึงจะหักหักมึงก็ฮุบหักมึงมากินเลยอีขาวมึงบอกกูบ่เอาได้หักมึงฮุบมากินเลยหักมึงเอาไป
แม่
อ๋อเงินเงินว่าสิจกหายยาแหละ
เลย อะไรโอ้ยบ่ได้อีขาว อันบ่ได้หักนะ
อ๋อ
หัก
อันนี้สิจกไข่หลายกูอะเอาเอาเอาใจไปเถอะ
เออแม่เลย บอกพังกูเจ้าหากมึงเขาว่า
เจ้าบ่ต้องเอาน้ำลาว
แม่น
เพราะว่าคนขี่ไล่เขาให้ไปปิ้งไก่
แม่นพี่กะกะยาหน้าเรื่องนะมึงกะยาหังมันมีเสน่ห์ได้ไปมา
จับเรือสองแคมนางอยากได้เงินสองทาง
อืม มันมีเสน่ห์แล้วอีขาวมึงจะว่าให้มันอีอันนี้ฮะมันมีเสน่ห์ได้ มันมาเกิดวันจันทร์ก็ก่อนวันจันทร์นึกก็เลยตกใจเห็นนี่ขาวมากูก็ต้องเก็บว่า
อ่าไปไปหาผู้ไปนั่น
โล เห็นเอา
สิแม่ว่าอ้าว
โอ้อ้อ
ลูกจะมาเวียกยังมื้อนี่ลูก
โดย
โอ๊ย มาอันให้แม่มิลล่าอัน อันไปถ่ายเพลงให้มื้ออื่น
โดย
มื้ออื่น
อันละหนึ่งโอ้
ถ่ายเพลงอยากกอดพวกเขาเป็นนาง
โดยอาบอยากกอดพ่อเขา
โอ้ โอ้กวนใจน้ำเทือละหมัดเทือละปึงเทือละปึง
บ่ บ่
มันจะดึงมันจะ
ยังบ่ฮู้
อุ้ยตายแล้วโอ้ย
หนึ่ง สอง
จักโมงนัดแล้วดีๆเดิน
สาม สี่ห้าให้แม่
เมื่ออื่นแต่งโตวไป
ให้ลูก
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆโดยโดยอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ไปอยู่ห้าไปห้าน ไปอันนี้คาโตไปถ่ายมิวสิกแต่เอื้อยบ่แม่นให้
โดย โดย
โอ้ย
พอแล้วเงินมัน
ค่าน้ำมันขอบใจเด้อคอยร่ำให้รวยเด้อเพลงออกมาก็ดังๆ
โดย โดย
ปังๆเด้อ
และกะสิเงินหันเด้อไปว่าให้ได้เป็นกองเด้อ
อะลูกไปอีกลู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 กไปอีกลูกไปอีกขอบคุณค่ะเด้
ที่ท้องให้ได้เป็นหาบเด้อไปว่า ให้ดังปังปังปังไปเลยดู
แม่แม่
โดย
นะมื้อนี้ก็
ก็สบายดี
เออ
สิมานั่นแหละทาบทามเพิ่นไปเป็น
โดย
แม่
ฮะ
มาสิสิว่า
ว่า
แม่มาลีลาบ่ได้สวยสับเจ้า
เออควร
บ่ได้เซยกะยาก็มีเสน่ห์เบ็ดบ้านเบ็ดเมืองถ้าเข้าอีข้าวหันมันอย่างงามกับงามไผบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายหอยนำเด้อสิบอกซะได้
อะแม่แม่ ผู้ใดบอกว่าเจ้าบ่สวยเนี่ยเอาเงินไปซื้อกินเอาแม่
โดยโดยโดยแม่
อะเอาเงินไปซื้อกินอะ
เนี่ยผู้อากูบ่ซอยกะยาแต่ว่าเงินหลั่งไหลเทมา อีข้าวสิมีหยังไม่ได้กระปิ้งไก่หน้าเลื่อมหน้ามึนบัลผู้ชายกะอยากหากโลเลย
อ้าว อืม
ตายเห็นเงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าก็ไม่
ก็ไปเห็ดแนวนี้เนาะเอ
โดย
เห็นแนวนี้เนาะ
อ
ฮากะยามันทางสิเว้ากระเทยในบ่ได้ตายบ่มันเฮาก็ต้องแพงกัน
คือเห็ดแนวนี้
เอา
ยามคุณแม่นางยามใจก็ต้องแม่นอ
เหยียบเรือสองแคมอีกแล้ว อีกแล้วสองแคมแล้วเงินปิดปากนั่งบ่ได้
คือตีช่องหนาแนวนี้เนาะแม่เนาะ
ตีสองหน้าแบบนี้เนี่ยมันนิล่าฮะ
บ่แม่นแบบว่า อีขาวมันมักซองหน้าเดี๋ยวมันมักสี่หน้าห้าหน้าพวกอีขาวมันคนต่อ
อืม
แม่นบ่
แหล่
ก็เพื่อความสนุกสนานเนาะทุกคนแล้วก็บ่มีหยังเนี่ยคำลาก็
โดย โดยโดยโดย โดย
คือว่าแหละคิดฮอดคิดถึงนางก็เลยเฮ็ดคอนเทนต์เล่นๆบ่ได้พอแต่โดน
บ่ได้พอแต่โดนแล้ว ปีใหม่ปีใกล้นี่มากับไอ้พล
โดย
แม่นก็มาเต้นนำกันเนาะ
โดยเออแม่นแหละ
เต้นอยู่ไหหน้าเห็นแหละ
เพิ่นก็อยากคิดฮอดเจ้าอันแหละอืม
ซาแหละบ้านดาแม่นแหละเฮา
โอ้เศร้าแลบ้านนาโอ้ยบ่เอาเพลงนี้
เอบานนะ เอา
ผัว
บ่
ผัวไผอ้ายรอเอาให้ถือใจน้องแหงขอยืมควงแขนเอิ้นว่าแฟนได้บ่จากข้าวยามเมียเพอเอาเอาตอนนี้เนาะมัก
ใช่
โดย
มามัก แต่บ่อยาก
เอาเต้นแล้วแม่เด้งแห้งๆมากมากมาก
จอบเลย บ่อยากเป็นน้อย หรือเป็นสู่พวกเขาว่าดีมื้ออื่นขออยากผัวเจ้าเด้อ
โดย
เออเป็นให้ญาติ
เออเนี่ยหักหักนาง
ญาติก็ได้ไปว่าบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า
จะมีผัวเลยบ่
แต่ว่าถ้ามีอยู่แต่มันมีสมุดไปว่าเฮาบ่มีเฮาก็มีสิเป็นหยังมันขึ้นกับความสนึกเอาคู่มือนี่ก็ได้
ผัวสมมุติบ่ เอา แรงอีละสูมากินเนี่ยคอยอยู่ <laughs> นอกก็คือว่าแหละกับสิมาทาบทามคำล่ะเมื่ออื่นกับประมาณจักโมงนัด
โดย โดย
เอาแน่นอนเพราะว่าให้เราไปให้เราซอยเวียกซอยงานอยู่ห้านนำ
ตอน ตอนตอนเช้าตอนเช้า
ตอนเช้าประมาณสิบโมงบ่หรือแปดโมง
แปดเจ็ดแปดโมงเจ็ดโมง
เจ็ดโมงยังบ่มีแสงใด
เจ็ดโมง
ก็
บ่
เก้าโมงซะ
เจ็ดแปดโมงมัน
แปด
แม่
ฮ้อนคันเก้าโมง
เอาแปดโมงซะเนาะ
เก้าโมงมันฮ้อน
เนาะ
ถ่ายแต่เช้า
ได้บ่แปดโมงฮะ
ก็มีแต่เว้าธรรมดาคือบ่นานก็บอกเขาก็เว้าไป
บอบัลแล้วสิบอกบทแม่นหยังอันนั่นกันก็คือวินกับวินธรรมดาบ่ต้องไปแบบว่าจิกขอก
แม่น
acting หลาย
จิกหัวบ่ acting หลายแบบว่าเพราะว่าเฮ็ดให้มันสนุกสนานแบบสไตล์
แม่นเออธรรมดา
ไม่ว่าเด้อตบค่ะ
เจ้าอะไร บ่บ่บ่เฮ็ดนั่นนั่นตบก็เฮ็ดแบบธรรมดาแบบว่าเออเฮาสิสอน
แม่น แบบนี้นี่ตาเลยทีเดียวนั่นนั่น
เออมึงญาติผัวกูเด้ออันนี้ผัวกูนี่มึงคือมันมึงก็งามมึงมีเสน่ห์มึงก็รวยก็รวยงามก็งามก็ว่าไปตาม
อุ้ย
แม่น
สไตล์เจ้าอันแหละ
แรงไหมอะคำว่ารวยนี่แหละ
แม่
เออมาญาติผัวกูอยู่ไหนกูเป็นกระเทย
น อืม
แหนเพื่อกูจะได้มันยังก็ว่าไปแบบสิก็มาสอนไปนำได้ทุกคนนะ
อืม แม่น
ก็ประมาณนี้แหละเนาะอีล่าสรุปเฮามาอย่างมื้อนี่ฮะ มาตอนนี้
มาทางนี้มาหาเรา
อะบริลิปซิงบ่
บ่มันมันบ่ได้
มันบ่ได้แซงแล้ว
จักโมงก็มื้ออื่นนะบ่ขาว
ประมาณแปดโมงซะจะไปเฮือนเฮา
แปดโมงแม่นแหละ
แปดโมงเช้าแต่งตัวเอาสุดไปสักสองสามสุดเผื่อไว้
แปดโมงฮอดเพล แม่น
เนาะเอาคือว่าแล้วสุดสักสองสามสุดเผื่อไว้
แม่น
นะ
เฮาก็นุ่งเคินนุ่งล่ามนุ่งสิ้นบ่
เออ ก็เอาหลายๆสุดเผื่อไว้เด้ก็สิให้เป็นแบบว่า
แม่น
มันมีสอง stage เดี๋ยวสอง stage แบบเนาะมันก็คืออ่าเขาก็บ่ฮู้ดอกมันสิเป็นจังใดนะ
แม่น
ก็เบิ่งมื้ออื่นเพราะว่าเพิ่นเขียนบทไว้แล้วของเพิ่นนะนะ เพิ่นก็เขียนบทไปแล้วเพื่อห้าเว้าอะไรเอ้ยกับมืออื่นจะไปแปดโมงยาเลทเพิ่นเด้อเฮาเวียกเฮ็ดเวียกคือเฮ็ดเวียกกันเนี่ยเอาเป็นการเป็นงาน
แม่น โดย โดย แม่น แปดโมง
เออแปดโมงให้ไปฮอดเทือนกลับไปกินข้าวกินน้ำก็คือปกติจะไปซอยเวียกเฮาแหละเนาะเนาะทุกคนกลับมานี่แหละลำละครกลับมาหาเพิ่นอันนั้นแหละ
แม่น โดย
กับเอาเงินให้เพิ่นกันน้องก็ใจดีแฮงเนาะ
โดยโดย โดย
ก็ได้ได้หลายมื้อได้เนี่ยฮะ
แม่นก็หันใจได้หลายเติบ
เออหันใจได้ได้เติบน้องที่บ่หันใจได้นี่คือน้ำลายเอือกเอือกๆอยู่ไปยังว่าเถิงโอ๊ย
โดย โดย
เนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิลาก่อนเด้อจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แน่มื้อนี้สิมาถ่าย
โดย โดย
lip sync แน่ แต่แสงบ่มีเพราะว่าหนึ่งมันก็มีหลายอย่างแหละบ่ได้ความผิดของน้องความผิดของเจ้ขาวเพราะว่าแขกห้านหลายเนาะแขกอยู่ห้านหลาย
โดย
แล้วก็เฮาก็เพื่อสิอันนั้นอันนี้ เพราะว่าอ่ะก็ว่าวันแรกก็เจอกัน EP หน้านะว่าเจ้าสิถ่ายจักโมงอันใดสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งบ๊ายบายสบายดี